คนเกิดวันอาทิตย์มีเสน่ห์ยังไงวันนี้เรามาดูกัน เจาะลึกเนี่ยนะ ว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะ เวลาที่เขา ปล่อยพลังเสน่ห์เขาปล่อยจากตรงไหน อันดับแรกเลยนะเขาปล่อยจากความ รู้สึกของความมั่นใจ ในบรรดาเจ็ดวันเกิดนะแต่ละคนเนี่ย มีความมั่นใจที่แตกต่างกันไปก็คือมีโอกาสที่จะมีความมั่นใจได้ทุกคนเลย แต่คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่เราสังเกตได้ง่ายสุดชัดสุดว่าโอ้คนนี้เนี่ยเดินมาอกผายไหล่ผึ่ง สายตาที่เขามอง ก้าวย่างที่เขาเดิน คำพูดที่เขาอะลงน้ำหนักลงไปในแต่ละคำพูด มันช่างเต็มไปด้วยพลังอำนาจที่ดูเหมือนตัวเองเนี่ยจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ นั่นคือลักษณะของเสน่ห์ข้อแรกประการแรกของคนเกิดวันอาทิตย์นะ ประการที่สองคนเกิดวันอาทิตย์นั้นน่ะมีวาจาที่ประหนึ่งเป็นประกาศสิทธิ์เลย พูดอย่างไรเนี่ย เหมือนกับคนที่อยู่ ใกล้ๆคนที่ได้ยินจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เหมือนมีพลังอำนาจอะไรบางอย่างอะ ที่ ไปดลจิตดลใจอะ ให้ต้องทำตามอะ ประหนึ่งว่าเกิดมาหลายภพหลายชาติก็เป็นเจ้าคนนายคนมาเยอะแล้วทำนองเนี้ย มันก็เลยมีความคุ้นชินที่ติดตัวมาว่า เวลาทำอะไร จะมีคนตอบรับ จะมีคนเนี่ยคอย ให้ความยอมรับนับถือ ดังนั้นตั้งแต่เด็กแต่เล็กเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ก็มักจะ ได้เป็นหัวหน้า ถ้าเป็นแบบเด็กๆหัวหน้าแก๊ง โตขึ้นมานิดนึงเป็น หัวหน้าห้อง ประธานนักเรียนนะพอเข้าไปสูงขึ้นไป ประธานนักศึกษา ทำนองเนี้ย โตมา ออกมาทำงาน ทำไมเป็นเจ้าของกิจการไปเลย ไปทำงานมียศไปตำแหน่งก็ตำแหน่งขึ้นเร็ว ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ชอบ ถ้าหากว่าทำงานเอกชนเนี่ยก็แน่นอน ความโดดเด่น แล้วก็การได้ปรับเลื่อนตำแหน่งโอ้โห โบนัสเงินเดือนการปรับฐานตำแหน่งขึ้นไปแบบก้าวกระโดดอย่างคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคนเกิดวันอาทิตย์ใช่ไหม เข้ามาด้วยกันเนี่ยอาจจะค่อยๆขยับ ปีละนิดปีละหน่อยแต่คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะ ไปปรับฐานเงินเดือนขึ้นไปอีกตำแหน่งหนึ่งเลยนั่นหมายถึงตำแหน่งที่เพิ่มขึ้น เสน่ห์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นนอกจากวาจาดี พูดแล้วมีน้ำหนักพูดแล้วคน ให้ความยอมรับนับถือ เป็นคนที่มีน้ำใจ คนมีน้ำใจ เวลาที่ทำอะไรอ่ะมันมีเสน่ห์ไง นึกถึงคนอื่น ถึงแม้คนเกิดวันอาทิตย์จะติดที่เอาแต่ใจตัวเองนะ แต่ว่าการที่เขานึกถึงคนอื่นอ่ะ มันทำให้เขาอ่ะ ดูเป็นคนที่ใจกว้าง ส่วนหนึ่งตัวเองอ่ะจะเอาแบบนี้อยากได้แบบนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ส่วนหนึ่ง ก็ แบ่งปันเอื้อเฟื้อ มันคงเป็นความเคยชินมั้ง คือคนจะปกครองคนไง มันก็เลยมี การที่ว่าซื้อใจคนได้แบบเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องไปคิดไปวางแผน คือเป็นพูดง่ายๆเป็นคนใจใหญ่ หลายต่อหลายครั้งนะ ก็โดนแทงข้างหลังเยอะนะ เพราะว่า ด้วยความที่ให้ไปโดย ไม่ได้ไปคิดว่าเป็น บุญคุณเป็นอะไร ให้จนเป็นความเคยชิน วันหนึ่งให้น้อยลงหรือลืมให้ขึ้นมา โอ้ ถูก รังเกียจเดียดฉัน ถูกโจมตี ถูกตำหนิก็มีนะ ทั้งๆที่ตัวเอง ก็ทำดีอยู่แหละ แต่ว่า หลงลืมทำดีน้อยลงนะ ดังนั้นก็ต้องมีศิลปะของการให้ เสน่ห์ของเกิดวันอาทิตย์นะ ข้อหนึ่งนะ คือเป็นคนที่ ผู้ใหญ่รัก แล้วก็มักจะได้ ความช่วยเหลือ จากคนที่เป็นคนสูงอายุกว่า คนที่มีอำนาจหน้าที่ คนที่เป็นเจ้านาย คนที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ทำนองนี้ ก็เลยไปได้ไกลไง เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่มีคนที่มีอำนาจมากๆ มาโอบอุ้มมาช่วยเหลือเนี่ย มันเป็นทางลัดไปสู่ความสำเร็จ อันนี้คงเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดนะ เพราะว่าสมมติคนสองคนทำงาน ความรู้ความสามารถทุกอย่างเท่ากัน นะ แต่คนหนึ่งได้รับการ สนับสนุนในทางที่ ถูกต้องในทางที่ มันจะทำให้ขึ้นทางด่วนได้ <laughs> เข้าใจของผู้อาจารย์ใช่ไหมนั่นแหละ คนเกิดวันอาทิตย์มักจะได้รับโอกาสอย่างนั้น จุดอ่อนก็มีนะ พูดถึงจุดอ่อนไหม เนื่องจาก เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ หลายต่อหลายครั้งเนี่ย ความทรนงของตนเองอ่ะ มันก็ทำให้ ถูกคนเขาโจมตีหรือมีศัตรูได้ จุดอ่อนอีกข้อหนึ่งก็คือ เวลาที่ใจร้อนขึ้นมา อาจจะพังทลายทุกสิ่งที่ตัวเองอะสร้างเอาไว้ไปหมดเลย เพราะว่า ไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธอันเกิดจาก ความมีมาดมีฟอร์มการมีศักดิ์ศรีของตัวเองอะไร นั่นคือสิ่งที่ต้องระวัง เวลาโกรธ ทำยังไงอ่ะหยุดการ แสดงออกทั้งคำพูดการกระทำการพิมพ์การอะไรการสื่อสารทุกอย่าง ก็จะดี เวลาที่ ใช้วัตถุมงคลที่เสริมเสน่ห์นะ พอได้รับจากอาจารย์ไปแล้วเนี่ย หนึ่งพกติดตัวโดยเฉพาะตอนที่ต้องพูดกับคนหรือตอนที่ต้อง เอาหน้าเอาตาเนี่ยสื่อสารออกไปบางคนบอก โทรศัพท์ ถ่ายวิดีโอ หรือไปเจอตัว เอาวัตถุมงคลอันเนี้ย พกเอาไว้ สองนะ ตอนที่เรานอน ตอนกลางคืนน่ะ เรานึกหน้าของคนที่เรารักเราชอบไว้ให้ดี เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นึกหน้าใครเราก็มีเสน่ห์คนทั่วไปใช่ไหมพกไว้กับตัวแต่ถ้าเกิดสมมติก่อนนอนเราอยากให้คนนี้คิดถึงเอาวัตถุมงคลที่ได้จากอาจารย์ไปนะ วางไว้ใต้หมอนนะ แล้วนึกหน้าเขาไว้ชัดนะ พลังของวัตถุมงคลที่มีพลังมหาเสน่ห์ จะไปดึงดูดจะไปกล่อมเกลาจิตใจ ของคนที่เรานึกถึงเขาเนี่ย ให้คิดถึงเราให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่า อยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยเรา ไปประกอบพลังเสน่ห์ที่เราอ่ะ มีวาทศิลป์ดีอยู่แล้ว แล้วเราก็เป็นคนที่มีรสนิยมดีในการที่จะเลือกข้าวของ เสื้อผ้า แล้วเราก็เป็นคนที่ยอมที่จะเปย์เนี่ย เสน่ห์เรามันมากล้นอยู่แล้วไง เราเป็นคนประเภทที่ว่าสมมติเดินเข้าไปในสถานที่ที่หนึ่งแล้วเรามีงบประมาณมากพอ อันนี้เฉพาะคนที่เกิดวันอาทิตย์แล้วก็ดาวอาทิตย์ในดวงมันเด่นมันมีพลังจริงๆนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนไม่ได้เกิดอาทิตย์แต่ดาวอาทิตย์ในดวงเด่นหรือเกิดวันอาทิตย์แล้วดาวอาทิตย์ในในดวงอ่ะมันมีพลังมากพลังน้อยมันก็จะแสดงต่างกันแต่ถ้าเกิด เกิดวันอาทิตย์แล้วดาวอาทิตย์ในดวงเด่นจริงอ่ะพอเข้าไปในร้านเนี่ยอะไรอ่ะเอาของที่ดีที่สุดแพงที่สุด สมมติสั่งเมนู หรือว่าซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็แล้วแต่ข้าวของเครื่องใช้เอาแบบแพงที่สุดนั้นเราเป็นคนสายเปย์เป็นคนใช้เงิน เป็นใช้เงินแล้วก็สร้างบารมีเราได้ โอเคแหละการรู้จักหาเงินก็หาเก่งการรู้จักสร้างบารมีการมีการมีการวางตัวที่ดีเราเป็นที่หนึ่งแล้วดังนั้นวัตถุมงคลที่อาจารย์ให้ไปอ่ะเพื่อเสริมเสน่ห์เนี่ย พกไว้ใกล้ตัวก็พอไม่ต้องใช้คาถาเพราะอาจารย์เสกให้แล้ว ก่อนนอนทำยังไงนะทวนอีกทีนึง วางไว้ใต้หมอน เรานึกถึงหน้าของคน ที่เราคิดถึงเขาอะอยากให้เขาคิดถึงเรา แบบนี้มันจะทำให้เขาเนี่ย มีโอกาสที่จะฝันถึงคิดถึงเรา เอาคนเราพอฝันถึงกันคิดถึงกันแล้วเป็นไง พอเช้ามา ก็อยากเจอ เอ๊ะอยากคุยกันหน่อย คุยกันเสร็จ เอ๊ะอยากดูหน้าดูตากันหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวไปนัดเจอ คือพูดง่ายๆจากคนที่ รู้สึก ไม่ค่อยคุ้นกัน กลายเป็นคิดถึงกัน จนทนไม่ได้ต้องมาเจอให้ได้ นี่คือฤทธิ์คือพลังของสิ่งที่อาจารย์เตรียมไว้ให้พวกเรานะ ดังนั้นจะเป็นวันใดก็แล้วแต่ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็ฟังอาจารย์ไว้ วิธีใช้อันนี้รู้เสน่ห์ตนเอง พวกเรา รู้วิธีการใช้วัตถุมงคลที่อาจารย์จะมอบให้เนี่ย นะอัตราค่าบูชาเท่าไหร่เดี๋ยวไปสอบถามหลังไมค์นะ กดที่โปรไฟล์นะ แล้วเราอ่ะก็เอาไปใช้ ให้ประสบกับความสุข ความสำเร็จ ก็ขอให้วันอาทิตย์เนี่ย ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองอยากได้ ดังที่ในใจชอบคิดบ่อยๆว่า ฉันอยากได้อะไรก็ต้องได้ ต้องได้เร็วๆ ต้องได้เดี๋ยวนี้ วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะมารับ เอาความสำเร็จ